กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องงานของบริษัทยิ่งใหญ่ทรานสปอร์ตนะครับ ซึ่งเป็นงานรถกระบะตู้ทึบครับผมพิกัดคลังบางนานะครับงานตัวนี้นะครับจะเริ่มการทำงานตั้งแต่ตี 4:30นะครับขึ้นของเต็มลำไม่เกิน 1.5 ตัน แล้วก็ส่ง 1-5 จุดส่งตามบิ๊กซีแมคโครโลตัสเป็นของอุปโภคบริโภคนะครับทีนี้พอเราไปวิ่งไปส่งปุ๊บเนี่ยเวลามันเกิน 5 จุดไปแล้ว เขาจะให้เงินเราเพิ่มอีกจุดละ 70 บาทนะครับไม่ว่าจะกี่จุด 10 จุด 11 12 ก็คูณ 70 ได้เลยครับเวลาเราไปส่งของตามบิ๊กซีแมคโครโลตัสต่างๆ จะมีของที่หมดอายุ เราเก็บของหมดอายุกลับมาคืนที่คลังเนี่ยเราจะได้อีกกล่องละ 5 บาทนะครับค่าเที่ยว standard เริ่มต้นอยู่ที่ 1,100 บาท พื้นที่ในการวิ่งนะครับจะเป็นการวิ่งใกล้คือสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีแจ้งวัฒนะปทุมธานีเป็นต้นนะครับผมวิ่งไปกลับต่อวันไม่เกิน100 กว่าโลแน่ๆครับคือวิ่งแค่ข้ามจังหวัด 1 จังหวัดอะไรเงี้ยอยู่ในโซนเดียวๆกันหมด แล้วก็งานตัวเนี้ยเวลาที่เราทำไปเนี่ยแต่ละวันนะครับมันจะไม่ได้มีแค่ 1 เที่ยว บางวันมี 2 เที่ยว 3 เที่ยวเราสามารถเบิ้ลเที่ยวได้นะครับรายได้รวมๆที่เขาทำได้กันอยู่ที่ประมาณ30,000 กว่าบาทนะครับผมคือต้องวิ่งทุกวันนะครับขยันวิ่งหน่อยได้ 30,000 กว่าบาท ทีนี้ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็จะมีเกี่ยวกับการค่าผ่อนรถ 11,300 แล้วก็มีค่าน้ำมันตายตัว คือจริงๆ แล้วด้วยความวิ่งใกล้ค่าน้ำมันมันก็เลยไม่แพงอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมเราก็เอา 11,000 เนี่ยบวก 6,000 ก็เป็น 17,000 ใช่ไหมครับ ทีนี้เราทำงานได้ 30,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็เหลืออยู่แน่ๆอยู่แล้วครับ 15,000 20,000 ขึ้นอยู่กับความขยันของเราด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือรายได้และค่าใช้จ่ายให้คำนวณง่ายๆตามนี้นะครับ ความดีของแคมเปญนี้ก็คือว่าตัวรถเนี่ยมันสามารถผ่อนตัวมันเองได้ และก็เหลือให้เราได้มีกินมีใช้มีเก็บได้นะครับผม ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อรถนะครับ การซื้อรถเนี่ยใช้เครดิตของลูกค้าซื้อนะครับ ทางบริษัทเราไม่ได้ซื้อรถให้ลูกค้านะครับ อันนี้ต้องแจกแจงให้เข้าใจชัดเจนก่อนนะครับ ลูกค้าหลายๆ คนเข้าใจผิดเหมือนแบบเป็นแคมเปญเถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ย เราไม่ได้ทำนะครับเถ้าแก่น้อย แคมเปญเถ้าแก่น้อยเราไม่ได้ทำบริษัทไม่ได้ซื้อรถให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องซื้อรถเอง โครงการนี้มันเป็นโครงการที่โตโยต้านะครับจับมือร่วมกันกับบริษัทซับคอนแทคด้วยการเซ็น MOU ว่าถ้าซื้อรถกับบริษัทนี้ และก็จะได้งานนี้ด้วยประมาณนี้นะครับ ให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าลูกค้าเป็นคนซื้อเอง บริษัทไม่ได้เป็นคนซื้อ ทีนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเงื่อนไขของไฟแนนซ์ในการซื้อรถนะครับ ให้เราคำนวณจากงวดผ่อนได้เลยครับงวดผ่อน 11,300 บาท ให้คูณ 2 ได้เลยครับ นั่นคือฐานเงินเดือนที่เราจำเป็นต้องมี ตีไป 22,000แล้วกันนะครับ ทีนี้เวลาไฟแนนซ์คำนวณเนี่ยก็จะบอกกันว่าเอ๊ะพี่เงินเดือน 22,000 ผมก็ไม่ออกมาจากโรงงานประจำแล้ว ผมก็ทำที่โรงงานไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยออกมาทำงานก็เหนื่อยอะไรเงี้ยครับผมอยากจะบอกอย่างนี้คือเหรียญมันมีหลายด้านนะครับเวลาเขาต้องการฐานเงินเดือน 22,000 เนี่ยเขามีกรณีในการกู้ร่วมกันได้ อย่างเช่น สามีภรรยากู้ร่วมกัน หรือพ่อแม่กับลูกกู้ร่วมกันอย่างเงี้ยครับทีนี้เอาแล้วทำยังไงก็คือกู้ร่วมกัน อย่างเช่น สามีภรรยาทำอยู่บริษัทเดียวกันเนี้ย11,000 บาท 2 คน 22,000 ก็สามารถซื้อได้ครับผมให้คิดตามนี้นะครับมันจะย้อนแย้งนิดนึงนะครับไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะมองอาชีพปัจจุบันเพื่อเอามาซื้อรถ เพราะฉะนั้นคนที่รายได้ไม่ถึงไม่สามารถซื้อได้นะครับ คนที่เครดิตแบ็คลิสบูโรไม่สามารถซื้อได้นะครับ หรือว่าคนที่ว่างงานไม่สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนเลยนะครับ ก็หลักๆของการซื้อรถก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ขอให้รายได้ถึงมีฐานเงินเดือน มีอาชีพชัดเจน มีสลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือน ถ้าเป็นค้าขายก็มีสัญญาเช่าแผง ใบเสร็จซื้อของ ถ้าเป็นข้าราชการก็มี หนังสือรับรองเงินเดือน หรือถ้าเป็นเกษตรกรก็มีขึ้นทะเบียนเกษตรกร มีบิลซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรเงี้ยเป็นต้นครับ เอกสารก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการย้ายงานเปลี่ยนงาน งานประจำไม่ค่อยดีเงินเริ่มน้อยหักเงินเดือนครึ่งหนึ่งช่วงโควิด หรือว่าอะไรเงี้ยครับช่วยๆกันครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของงานรถตู้ทึบบริษัทยิ่งใหญ่ทรานสปอร์ตพิกัดบางนาครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find our.